เผลอใจรักตอนที่แปด เมื่อความลับมันไม่เป็นความลับอีกต่อไป ลูกตารู้แล้วว่าใครเป็นคนทำร้ายเขากับปัดโบก เป็นคนที่อยู่ใกล้ตัวของเขา ก็คืออาชา เพื่อนของฮาซัน เขาไม่ได้เอะใจเลย แล้วเรื่องนี้ล่ะ ฮาซันจะรู้หรือยัง ต้องรู้แล้วแน่ๆใจเย็นลูกตาล ฉันก็ใจเย็นอยู่เนี่ย ฉันจะไปเจอพี่เขาเพื่อถามเรื่องนี้ให้รู้เรื่อง แกใจเย็นๆก่อน ใจเย็นอะไรเรา อันตรายอยู่ใกล้ตัวขนาดนี้แกยังใจเย็นได้อีกเหรอ มันใกล้ตัวมาก ฉันคิดไม่ถึงเลย ว่าจะเป็นคนกันเองแท้ๆที่ทำร้าย เพราะอะไรกัน ว่าไงซินมา เออคือ ซินมาไม่อยากจะบอกเรื่องนี้ให้กับใคร หรือว่าเพื่อนได้รู้จริงๆ มันบังเอิญมากๆ ที่เขาไปหาโยตะ แล้วฟาร์มก็อยู่ที่นั่นด้วย โยตะเผลอเล่าให้เขาฟัง ฟาร์มได้ยินทั้งหมด แถมยังเกริ่นต่อหน้าลูกตาลว่ามีเรื่องสำคัญจะบอก ซึ่งให้เขาเป็นคนเล่า เขาลำบากใจ เมื่อลูกตาลอยากจะรู้ เขาจึงจำเป็นต้องบอกทุกอย่าง ไม่อยากจะโทษใคร เพราะความจริง ลูกตาลก็อาจจะรู้ในไม่ช้านี้ แต่ว่าคนผิดก็หนีไปแล้ว แถมตอนนี้ยังไม่รู้ว่ารุ่นพี่จะจัดการเรื่องนี้ยังไง ลูกตาล ไม่ต้องห้ามแล้ว ฉันจะไปพบรุ่นพี่โยเนีย แกไปกับฉันนะพัดโบก เราคงเรียนที่มหาลัยนี้ไม่ได้อะมันอันตรายเกินไป เราไม่รู้เลยว่าคนใกล้ตัวเราจะทำลายเราถึงขนาดนี้ และไม่รู้ด้วยว่าเรื่องอะไร นะ พัดโบกพยักหน้า แต่ไม่ใช่ว่าไปกันแค่สองคน ทุกคนที่เป็นเพื่อนของลูกตาล ก็พากันไปเป็นเพื่อน รวมแม้กระทั่งโฟด้วย โยเนียเอง ออกมาต้อนรับแขกคนสำคัญ เพราะถึงยังไงเขาก็เป็นคิงของลูกตาลในตอนนี้ เมื่อลูกตาลเอ่ยปากขอร้อง เขาจึงต้องทำตามที่ขอ ขอบคุณมากครับ รุ่นพี่ ผมจะไม่ลืมที่รุ่นพี่ช่วยผม ไม่เป็นไร นี่อาจเป็นครั้งสุดท้ายที่คิงอย่างพี่จะทำให้ลูกตาลได้นะ โยเนียพูดแล้วก็เหลือบมองไปที่ฟาร์ม การแข่งขันกีฬาของมหาลัยเป็นอันต้องยกเลิก เลื่อนไปอย่างไม่กำหนด ดีไม่ดีอาจจะไม่มีประเพณีการแข่งขันกีฬาในมหาลัยอีกก็เป็นได้ ที่แน่ๆมันพบความผิดปกติ นักกีฬาหลายคน เจอสารกระตุ้นที่มาจากยาเสพติด และลูกตาลและเพื่อนๆก็มีสารเหล่านี้อยู่ในร่างกาย ก่อนที่ทุกคนจะแข่งขันต้องได้รับการตรวจสุขภาพเพื่อเช็คว่าร่างกายนั้นแข็งแรงและสมบูรณ์ดีเพื่อไม่ให้เกิดปัญหา เขาไม่อยากให้มีใครตายในมหาลัยเขาอีก แต่มันก็เกิดเรื่องขึ้นจนได้ อาจเป็นเพราะปมในสมัยก่อน ที่ส่งผลมาถึงตอนนี้ เขาระแวงและกลัวมาก เป็นการแก้แค้นจากรุ่นสู่รุ่น เมื่อรุ่นพี่ทำรุ่นน้อง พอรุ่นน้องเป็นรุ่นพี่ก็ทำรุ่นน้องอีกทีหนึ่ง สิ่งนี้ มันเหมือนการแก้แค้น แก้แค้น โดยที่คนทำไม่ได้ก่อ แต่คนก่อกลับไม่ต้องรับกรรมอะไรเลย และนั่นแหละ เขารู้มาตั้งแต่แรก แต่ก็ เอาผิดใครไม่ได้จริงๆ เพราะตอนนั้นเขายังไม่เข้มแข็งเท่าตอนนี้ เรื่องของสน ก็คือตัวอย่าง เขาหวังว่าการตายของน้องจะไม่เกี่ยวกับเรื่องสารเสพติดพวกนี้ด้วย ลูกตาลขอไปจากที่นี่ พร้อมกับเพื่อนก็คือพัดโบก ซึ่งเขาก็อนุญาต แต่ในต่อไปเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าลูกตาลจะขออะไรจากเขาอีก แต่เขาก็ได้เตรียมการไปแล้ว พอรู้ว่าควรทำยังไงต่อไป กับเรื่องของลูกตาล แต่เรื่องที่ คนที่ทำลายลูกตาลนั่นก็ต้องจัดการมันแน่ อาชามันหนีออกไปจากมหาลัยแล้วก็จริง แต่เขากับฮาซันจะไปตามตัวมันกลับมา เพราะเขาก็อยากรู้ว่า อาชาทำอย่างนั้นไปเพราะอะไร แล้วการตายของสนเกี่ยวอะไรกับอาชาหรือเปล่า ลูกตาลพอเดินออกมาพร้อมกับเพื่อนๆแล้วก็โยเนีย เห็นฮาซันมาพบโยเนีย ฮาซันอดแปลกใจไม่ได้ ไม่น่าล่ะ เขาโทรไปน้องก็ไม่รับ แถมที่หอก็ไม่มี ที่แท้อยู่ที่นี่และอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา ลูกตาล ครับ ผมมีเรื่องจะคุยกับพี่พอดี เจอก็ดีแล้วครับ ขอคุยด้วยหน่อยนะครับ ได้สิ มีเรื่องอะไรกันแน่ ทำไมต้องเรียกออกมาคุย มันสำคัญมากเหรอ สำคัญสิครับ พี่ครับ ว่ายังไง พี่ พี่เป็นคนที่ผมรัก รักมากนะครับ พี่รู้ลูกตาล ทำไมถึงพูดอย่างนี้ล่ะ พูดอย่างกับพี่ไม่รักลูกตาลงั้นแหละ เมื่อก่อนนี้ผมไม่แคลงใจครับ แต่เดี๋ยวนี้ผมไม่มั่นใจเลย ว่าพี่รักผมหรือเปล่า รักสิ พี่ไม่เคยบอกเหรอ แต่พี่ก็แสดงให้เห็นนี่ ครับ ผมคิดว่ามันน่าจะใช่ความรัก แต่ผมไม่มั่นใจว่าพี่รักผมมากพอไหม มากสิ อย่าพูดอย่างนี้อีกนะ พี่รักลูกตาลมาก ไม่รัก แล้วเราจะเป็นแฟนกันเหรอ แต่นั่นมันเป็นเพราะผมอยากเป็นแฟนกับพี่มากกว่านี้ครับ ไม่ใช่ความต้องการของพี่ตั้งแต่แรก อย่าคิดแบบนั้นเลย แล้วนี่เรามีเรื่องอะไรถึงมาหาโยเนีย เรื่องสำคัญมากครับ ต่อไปพี่ต้องดูแลตัวเองดีๆนะครับ ผมอะ จะไม่ลืมพี่เลยกับสิ่งที่พี่ทำให้กับผม พูดอย่างนี้หมายความว่ายังไงกัน ไม่มีอะไรหรอกครับ ผมก็แค่อยากบอกรักพี่ ผมอยากกอดพี่นะครับ ได้สิ ฮาซันไม่เข้าใจกับคำพูดของลูกตาล ทำไมลูกตาลถึงพูดแบบนี้ เหมือนเขารักลูกตาล น้อยกว่าที่ลูกตาลรักเขา มันไม่จริงเลยสักนิด เขากอดน้อง แต่จำต้องปล่อย เพราะเขามีภารกิจ ไปตามเพื่อนตัวร้ายของเขา ที่มันทำร้ายลูกตาล และเพื่อน เผลอๆ มันอาจจะทำร้ายคนอื่นด้วยก็ได้ และที่สำคัญ คงทำคนเดียวไม่ได้แน่ๆ เขาก็อยากรู้ว่าอาชาทำแบบนั้นทำไม และทำไปเพื่ออะไร พี่ไปเถอะครับ คุณโยเนียคงรอนานแล้ว ถ้างั้นพี่จะรีบไปรีบกลับ นะ ครับ ฮาซันต้องรีบไปตามหาตัวอาชา ก่อนที่อาชาจะหนีไปที่อื่น เขามั่นใจเลยว่าอาชาต้องหนีแน่ๆ เขากับโยเนียตามมาที่บ้านของอาชา เจอพ่อกับแม่ และพบว่า อาชาอยู่ที่สนามบิน เขารีบไปที่นั่น เกือบจะไม่ทันเวลา อาชาเกือบจะหนีไปต่างประเทศแล้ว แต่ดีพวกเขาเองฉลาดมากพอ ที่จะให้เจ้าหน้าที่ จับกุมอาชาเอาไว้ โดยใช้อำนาจของโยเนีย มันยังไงกันแน่อาชา ทำไมนายถึงได้ทำร้ายรุ่นน้อง ลูกตาลกับพัดโบก <laughs> ทำไม ทำไมนายสองคนถึงไม่ปล่อยฉันไป ความจริงเรื่องมันก็ผ่านมาแล้ว และเด็กสองคนนั่นมันก็ไม่เป็นไรสักหน่อย ฉันไม่เชื่อเลยว่าแกจะเป็นคนอย่างนี้อาชา แกเป็นเพื่อนที่ดีของฉันนะ แล้วไงฮาซัน แกเคยมองฉัน มองฉันเป็นเพื่อนที่ดี อย่างเดียวนั่นเหรอ ในขณะที่ฉันน่ะ รักแกสุดหัวใจ เห็นแกมีความสุขกับคนอื่น เมื่อก่อนเนี่ย ฉันแอบดีใจที่แกไม่ชอบใคร ไม่เคยคิดจะเหลียวแลใคร ตอนนั้นมันยังดีสักกว่า เพราะฉันเอง ก็ดีใจที่ได้มองแกอยู่ห่าง แต่พอแกมีแฟน แกก็ไม่สนใจ เพื่อน ไม่สุงสิงกับเพื่อน เอาได้อยู่กับแฟน แกไม่รู้หรอกว่าฉันเจ็บแค่ไหน เพราะฉันรักแกฮาซัน ทั้งฮาซัน ทั้งโยเนีย ถึงกับอึ้งไปพักใหญ่ ฮาซันไม่รู้เลยว่า อาชา รักเขา เกินเพื่อน ไม่เคยรู้มาก่อน เพราะเขาไม่เคยสังเกต อาชันเป็นคนเงียบๆ และเป็นเพื่อนที่ดีของเขาเสมอมา ถ้าอย่างนั้น แกก็ต้องได้รับโทษที่แกทำกับรุ่นน้อง คุณโยเนีย ขอร้องเถอะครับ ด้วยผมหนีเนี่ย ผมไม่ได้กลัวความผิด แต่ผมอาย อาย อย่างนี้ยังบอกว่าอายอีกเหรอ ก็ใช่น่ะสิ ก็ฉันอาย อายนายไงล่ะ นายเข้าใจไหม ฉันไม่อยากเป็นคนไม่ดีในสายตานายฮาซัน ฉันรักนายและรักมาตลอด อยู่ข้างๆนายตลอด โดยที่นายไม่มองฉันเลย นายเห็นใจฉันบ้าง ฉัน ฉันยอมแล้ว ฉันจะไม่หนีอีก ในเมื่อฉันบอกรักนายไป นายก็ไม่สนใจฉันอยู่ดี ที่ฉันหนี เพราะฉัน เพราะฉัน ไม่อยากเห็นสายตาที่เกลียดชังของนาย จ้องมองมาที่ฉัน มันสายไปแล้วแหละ แล้วนายจะเอายังไง ฉันจะให้โอกาสนาย อาชายอมรับผิด และเขาจะยอมสารภาพความผิดทุกอย่าง ที่ให้คนไปทำร้ายลูกตาลและก็พัดโบก กับตำรวจด้วยตนเอง เขาจะไม่สู้ ยอมรับในการกระทำของเขา และสักทอดไปที่รุ่นพี่ที่อยู่ตึกซี ซีกับวานและรุ่นพี่คนอื่นๆอีกสองสามคน ที่มีสารเสพติดอยู่ในครอบครอง ไม่น่าล่ะ รุ่นน้องพวกนั้น ถึงมีสารเสพติด อยู่ในตัวกันแทบจะเกือบทุกคน โดยเฉพาะเด็กๆที่อยู่ตึกเซ ตึกอื่นกลับไม่มีปัญหา แสดงว่าน้องๆเหล่านั้นต้องไม่รู้ตัวแน่ๆ ถ้าอย่างนั้นเขาต้องรีบกลับไปที่มหาลัยแล้ว พอจัดการเรื่องของอาชาเสร็จทั้งฮาซันแล้วก็โยเนียกลับไปที่มหาลัย โยเนียให้รุ่นน้องอยู่กับคิงของตนเอง ตอนนี้เด็กใหม่ทุกคนต้องอยู่ในความดูแลของคิง ตอนนั้นฮาซันรู้ว่าลูกตาลต้องอยู่ในความดูแลของเขา เขามาช้าและคิดว่าน้องคงไปรอเขาอยู่ที่ตึกเอ แต่พอไปถึงก็ไม่มี เขาจึงย้อนกลับมาที่ห้องของน้อง พบว่าเสื้อผ้าและของใช้ของน้องหายไปทั้งหมด หมายความว่า น้องอาจจะไปอยู่กับคิง หรือว่าน้องไปอยู่กับโยเนีย เขาลืมไปสนิทว่าตนเองไม่ใช่คิงของน้องอีกแล้ว เขาตามหาลูกตาลไม่เจอ คิดว่าลูกตาลอยู่ที่ตึกวัน กับโยเนียก็ไม่ใช่ ส่วนโยเนียกำลังจัดการรุ่นพี่ตัวเจ้าปัญหาอยู่ที่มหาลัย พวกนั้นต้องโดนไล่ออกจากมหาลัย โดนถึงดำเนินคดีอีกด้วย เพราะโยเนียคงไม่ปล่อยปละละเลยเรื่องนี้อย่างง่ายๆ แต่เรื่องมันก็ไม่ได้จบเพียงแค่นั้น โยเนียให้เขาไปหาที่มหาลัย และเรื่องที่มันเกิดขึ้น ที่มันมีมากกว่านั้นก็คือเรื่องของสน เรื่องสำคัญขนาดนี้ เขาต้องรีบไป ตอนนี้ต้องพักเรื่องของลูกตาลไว้ก่อน บางทีลูกตาลอาจจะอยู่กับเพื่อนๆก็ได้ ในตอนนั้นพอเขาไปถึง ก็เห็น รุ่นพี่หลายคนที่ตึกสี่ยืนกันอยู่สิบกว่าคน คนทำผิดเยอะขนาดนี้ มีหน้าล่ะ มันถึงได้เกิดเรื่อง ไม่หลักฐานหรอกครับมาปักปังพวกผม ดูเหมือนว่าซีจะไม่ยอมรับความผิดง่ายๆ ถึงแม้ว่า โยเนียจะรู้เรื่องทั้งหมด จากปากของอาชาแล้วก็ตาม หมอนั่นมันไม่ยอมซวยคนเดียวจริงๆ มีสิ ทำไมจะไม่มี เก่าซานและยูตะเดินเข้ามาในห้อง พร้อมกับลังใบใหญ่ และโยนมันลงกับพื้น ตอนนั้นซีกับวานและคนอื่นๆตกใจมาก พอเขาจำได้เป็นอย่างดี ว่าในลังนั้นมันมีอะไร ยังไงหน้าซีดกันหมดเลยนะ คิดว่าซ่อนดีแล้วเหรอ มันไม่ใช่ของพวกเราแน่ใจได้ยังไง ทำไมจะไม่ใช่ล่ะ มันอยู่ในรถของพวกแกแล้วก็แก เกาซานหัวเราะลั่นแล้วบอกว่าเป็นเพราะลูกตาล ที่ทำให้พวกเขาเจอของนี้ เพราะลูกตาลรีบร้อนและขับรถไม่เก่ง ขับไปขับมาก็ไปชนรถของสีเข้า ทำให้ประตูถึงกับหลุด ล้อก็หลุดเช่นกัน และนั่นแหละมันเป็นข่าวซวย เมื่อพวกเขาเห็นว่ามีสิ่งเสพติดอยู่ในนั้น ทุกคนตามไปส่งลูกตาลเพราะไม่อยากให้ลูกตาลไปจากมหาลัย รวมถึงเกาซานด้วยถึงไม่สนิท แต่เขาก็ ต้องตามแฟนไป ทำให้เจอหลักฐานเหล่านี้ ที่แรกเขาไม่คิดว่ามันจะใช่ยาเสพติดแต่มันก็ใช่จริงๆประกอบกับ ที่โยเนีย โทรมาหาเขา เขาเลยเก็บหลักฐานนี้ ไว้ให้กับโยเนีย ทีนี้ยังจะปฏิเสธอีกเหรอ พวกนายเตรียมตัวได้เลยตำรวจกำลังจะมาที่นี่ และขอบอกเลยว่าพวกนายโดนโทษหนักกันทุกคนแน่ แล้วยังไงพวกแกมันก็เลวกันทุกคนแหละที่อีซีมันทำอย่างเงี้ยเพราะมันชอบฮาซัน มันชอบและก็จะกำจัดลูกตาลไป ยาเสพติดพวกนี้มันก็มีมาแต่ไหนแต่ไรแล้วอ่ะ เพียงแต่พวกเรา เพิ่งจะเริ่มทำกันเท่านั้นเอง แต่ก็ซวยเพราะถูกพวกแกจับได้ ข่าวซวยจริงๆ เป็นเพราะนายในฮาซัน เพื่อนฉันรักนายแต่นายไม่เคยเหลียวแลฮะ นายก็เหมือนกันโยเนีย เป็นถึงเจ้าของมหาลัยอ่ะ ก็ยังทำให้คนต้องตายอ่ะ สนตายเพราะนายอ่ะนายรู้หรือเปล่า ไม่จริง สนจะตายเพราะฉันได้ยังไง ทำไมจะไม่ได้ล่ะ เป็นเพราะนายไปกดดันหมอนั่น นายก็รู้ว่าหมอนั่นรักฮาซันไม่ใช่เหรอ นายเองก็อิจฉา จนเป็นกดดันน้องสน น้องสนเลยกระโดดฆ่าตัวตาย พวกแกมันก็เลวทั้งหมดนั่นแหละ พอพอได้แล้วอีวาน เป็นเพราะฉันเอง ผมขอโทษครับรุ่นพี่ เป็นเพราะผมเอง ผมเป็นคนทำ ผมรับเองทั้งหมด คนอื่นไม่เกี่ยวทั้งนั้น โยเนียไม่เข้าใจอะไรเลยในตอนนี้เรื่องมันปลายไปกันใหญ่ ลามไปถึงสนที่ตายไปนานแล้ว เหตุเกิดเพราะว่าซีวางยากล่อมประสาทสน และสนผิดหวังเรื่องความรักเพราะถูกฮาซันปฏิเสธ และเจอโยเนียกดดันจึงกระโดดตึกฆ่าตัวตาย เพราะยานั่นบวกกับความผิดหวัง ทำให้มีจุดจบอันน่าเศร้า เรื่องเกิดขึ้นแบบนี้ ทำให้โยเนียเอง ถึงกับคิดไม่ถึงฮาซันเองก็เช่นกัน เป็นเพราะเขาสองคนเหรอทำให้สนต้องตาย เกาซานถึงกับหัวเราะลั่น เป็นเพราะแกต่างหากล่ะ ทำไมเหยานรกนั่นสนคงไม่ทำอย่างนั้นหรอก เอาละ ตำรวจมาแล้วพวกแกไปรับกรรมได้เลย สองหนุ่มนั้นถึงกับเศร้า เกาซานรู้ดีว่าเรื่องทุกอย่างนั้นมันสอดคล้องกัน แต่ว่าความรักมันจะบังคับกันได้ยังไง ถ้าไม่ชอบ ฮาซันก็ต้องปฏิเสธอยู่แล้ว เป็นเพราะสนเองใจไม่หนักแน่นพอ ตอนนี้ฮาซันเองรู้สึกเครียด และสับสนไปหมด แถมลูกตาลยังมาหายตัวไปอีก โยเนียก็ไม่อธิบายอะไรกับเขา เพราะโยเนีย ก็รู้สึกไม่ดีเหมือนกัน ใจเย็นนะฮาซัน ลูกตาลกลับไปที่บ้าน นายไม่ต้องห่วง ทำไมถึงไม่บอกฉันสักคำ ใจร้ายชะมัดเลย นี่เห็นฉันเป็นอะไร ทำไมลูกตาลถึงได้หนีฉันไปยูตะ ลูกตาลน่ะ เขาคิดมาก เขาคิดว่าแกไม่รักเขา คิดว่าแกรู้เรื่องทุกอย่าง แล้วปิดบังเรื่องนี้ แกก็รู้ว่าฉัน ฉันรู้ แต่ลูกตาลไม่รู้นี่หว่า จะให้ฉันอธิบายไป ลูกตาลก็คงไม่เชื่อ แกต้องใช้เวลา ให้เวลาลูกตาลซะหน่อย ฮาซานพยักหน้า เรื่องร้ายๆมันเกิดขึ้น และโยงใหญ่ไปถึงเรื่องของอดีต เมื่อเกิดเรื่องที่สะทบสะเทือนจิตใจเขา คือเรื่องของสน ทำให้เขาเองไม่มีกระจิตกระใจทำอะไร ทำให้อาจารย์ที่อยู่ในตึกต้องจัดการเรื่องนี้แทน โยเนียเป็นคนหนึ่งที่รักสนมาก แม้แต่ตอนนี้ ต่อให้ต่อไป หรือว่านานแค่ไหน ถ้าเขายังมีชีวิตอยู่ เขาก็ลืมน้องสนไม่ได้อยู่ดี